สวัสดีค่ะ ใครนะคะที่กำลังเจอปัญหาตู้บอนสีโดนถล่มแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งตกใจให้ตั้งสติค่ะ ใครจะไม่ตกใจละปะโถโอ้โห เมื่อเช้ามาเจอสภาพนี้นะทุกคน อึ้งไปเลยนะคะ อึ้งไปเลยปี๊ดขึ้นสมองเลยนะทุกคน เหตุมันเกิดจากเมื่อคืนเนี่ยฝนก็ตกเยอะใช่ไหม แล้วแมงเม่าก็เยอะมาก แล้วสุนัขเจ็ดตัวของเราเนี่ยก็วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ และคาดว่าน่าจะวิ่งเล่นกันมาชนตู้บอนสีนี้นะคะ แล้วก็มีการตะลุมบอลอะไรกันนะ จนพลาสติกเนี่ยที่คลุมอยู่หลุดลงแบบนี้นะคะ จากนั้นเขาก็สามารถเข้าไปถึงด้านในได้นะคะ แล้วก็ ระเนระนาดอย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน อ่ะดูสภาพนะคะทุกคน แทบจะทุกกระถางเลยค่ะ มันจัดกันทุกกระถางเลยนะคะ นี่ ชายชนอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ อันนี้มนต์สวรรค์นะคะ อ่ะชายชนแผลงเอ่ยอะไรเอ่ยจนจำไม่ได้แล้วว่าต้นอะไรบ้างนะทุกคน นี่เลยค่ะ ฟิโลใบเลื่อยพี่เคนของเรานะคะ ก็ลงไปสลบอยู่ในนั้นแล้วนะคะ นี่เลย ที่ยั่งยืนอยู่ได้ก็คือรวยล้นฟ้านะคะ สงสัยเราจะรวยล้นฟ้าเนาะ นี่เลย บอนนา ด่างนะคะระเนระนาด นี่เลย มิลคอนเฟตติ โอ้โห พังพินาศนะ โน่นนะคะ ที่หายไปหนึ่งกระถางแบบไม่เหลือกระถางให้เห็นเลยก็คือ แม่เสือดาวของเราค่ะนู่นเศษซากแม่เสือดาวนะคะ แม่เสือดาวถูกหมาขย่ำไปแล้ว โอ้โห นี่นะทุกคน สภาพนะคะ หลังจากที่เช้ามาอย่างสดใส ตื่นมาอย่างสดใสนะคะ หลังฝนตก มาเจอสภาพนี้ โอ้ย อ่ะ ก็ตกใจได้นะคะ แต่ต้องตั้งสติแล้วเราก็มาแก้ไขกันค่ะ ใครที่เจอปัญหาเดียวกันนี้นะคะ กับตู้บอนสี ไม่ว่าจะด้วยลมพายุหรือว่าสี่ขานะคะ ที่มาบุกรุก เรามาดูวิธีแก้ไขเบื้องต้นกันได้เลยค่ะ ที่จริงจะโทษหมาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ก็คือเราก็ต้องโทษตัวเราด้วย เพราะว่าคิดมานานแล้วนะ ว่าจะเปลี่ยนทำเลที่ตั้งนะคะ ของตู้บอนสีตู้นี้ เนื่องจากบริเวณตรงนี้แสงน้อยนะคะ เราก็จะย้ายไปอยู่ในที่ที่มันมีแสงเยอะกว่านี้นะ และที่สำคัญเราก็จะย้ายหนีลูกหมาด้วยนะ เพราะว่าคิดตั้งแต่หมาเริ่มเกิดมาแล้วนะคะ จนตอนนี้เนี่ยหมาอายุสี่เดือนแล้วนะ คิดมาสี่เดือนแต่ไม่ลงมือทำสักทีนะคะ หมาก็เลยลงโทษอย่างหนักเลยนะทุกคน ด้วยการเอ่อเข้ามาเนี่ยนะคะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ วิธีแก้ไขง่ายๆนะคะ โชคดีที่มันเป็นบอนสี คือบอนสีเขามีหัวอยู่ใต้ดินใช่ไหม แล้วเราก็คิดว่าบอนสีที่เราปลูกอยู่ก็น่าจะเริ่มมีหัวกันบ้างแล้วแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ หัวถ้ามีมันยังสามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ เออ อันนี้ก็ดีหน่อยนะ อ่ะ โอเค เริ่มแรกนะคะ เราก็มาเริ่มจากการ เคลียร์ทีละกระถางนะคะ ทุกคนเคลียร์ทีละกระถางยกออกมานะคะ เดี๋ยวยกค่อนข้างยากนิดนึงโอ้ย เออ อย่างกระถางนี้นะทุกคน โอ้โห จ้ะ ชายชลนะคะ ก็ยังโอเค เนาะ มีชายชล อุ้ยโอ้โห ต้นนี้หลุดออกมาเลย อันนี้น่าจะเป็น จอมทัพนะทุกคน ตอนนี้จอมทัพคอพับไปแล้วนะคะ ซึ่งกระถางก็หายไปไหน อ๋อ กระถางอยู่นี่ อ่ะ กระถางจอมทัพนะคะ ทุกคน อ่ะ อยู่นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเคลียร์ทีละกระถาง และโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บนะคะ โดนหมาลงโทษอย่างหนัก แต่พ่อของเราก็ได้เยียวยาค่ะ ด้วยการเนรมิตโต๊ะนะคะ ตั้งตู้บอนสีให้ใหม่ เนรมิตภายในพริบตาไปดูเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือโต๊ะที่เราจะใช้วางตู้อบบอนสีนะคะ เราจะย้ายมาอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยมันยังได้รับแสงแดดที่เยอะกว่าที่เดิมนะคะ ทุกคน ตรงนี้จะเอาสแลนออกก็ได้ หรือว่าจะบังไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีการยกระดับขึ้นมานะคะ เอาเป็นว่าน้องหมาไม่สามารถมาทำลายบอนสีในตู้ของเราได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยนะคะ ยกถาดออกบอนสีออกมา เพื่อมา แก้ไขกันตรงนี้ค่ะ เรามาดูวิธีแก้ไขนะทุกคน อันนี้เราก็ได้ทำการแก้ไปประมาณสามกระถางสี่กระถางแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยหลุดออกมาจากกระถางเลยนะ จอมทัพนะคะ ใบนี่แหลกลานเราก็ตัดใบออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าพืชตระกูลบอนพวกนี้เนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่มันมีหัวใต้ดินนะคะ แล้วก็มันค่อนข้างทนมาก เพราะฉะนั้นถ้าเสียหายแค่ใบเนี่ย เราสามารถตัดใบออกได้หมดเลยนะ เดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ ส่วนอันนี้ อันนี้คือ อะไรอะจำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ย นะ รอลุ้นตอนมันออกใบมาอีกรอบแล้วกันนะ ว่ามันคือต้นไหนกันแน่นะคะ โอ้โห ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้น่าจะวังทองนะทุกคน อ่า ก็สภาพยังโอเคนะ ถึงแม้จะล้มนะ เดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวได้นะคะ นี่ ส่วนอันนี้มะขวานนะทุกคน มะขวานใบเสียก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ อันนี้ชายชลนะ ชายชลยังโชคดีนะคะ ที่เสียแค่ใบเดียวก็ตัดทิ้งไปใบเดียวนะคะ แล้วก็ที่เหลือหลอมแหลมอันนี้เดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวได้เนาะ ดีที่เขายังไม่ได้หลุดออกจากกระถางนะ อันนี้ก็คือมิ่งมงคลนะคะ อันไหนกระถางโคลนนะคะ ก็ กดกดดินปลูกดูนะคะ โอ้โห อันนี้สิทุกคน อันนี้ มนต์สวรรค์โอ้โหฟอร์มใบกำลังใหญ่เลยอ่ะดูดี โอ้โห ต้องแต่งเลย แต่โชคดีนะทุกคน เขายังกระถางยังแน่นอยู่นะคะก็ ทำใจตัดทิ้งได้เลย ตัดทิ้งได้เลย ดูดิกำลังสวยเลยอ่ะ เฮ้ย ส่วนอันนี้นะคะอันนี้เป็นใบล่าสุดที่จะต้องออกหลอดใหม่ใช่ไหมเราก็ดูท้องเขาหน่อยนะคะว่าท้องเขาถึงไหนแล้วนะคะท้องเขาถึงประมาณตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดเราก็จะตัดเหนือท้องขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อให้ใบใหม่เขาได้งอกขึ้นมานะคะ อ่ะตัดแบบนี้เลยนะส่วนน้ำในกระถางนี่เททิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ อ่ะแล้วก็แช่น้ำนะคะเติมน้ำลงไปปกตินะคะอ่า แล้วเราก็นำบอนสีของเรานะคะ วางลงไปเลย เหมือนเดิมตอนปลูกเลยนะคะ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรอหน่อยเนาะ รอให้เขาฟื้นตัวนะทุกคนส่วนตู้อบนะทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้องล้างทำความสะอาดพลาสติกก่อนนะคะแล้วก็เช็คดูว่ามีรั่วตรงไหนบ้างเนาะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ค่อยนำมาวางบน โต๊ะนี้นะคะ บอนสีนะคะทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้ทุกต้นเลยนะคะตัดแต่งใบออกนะก็คือตัดใบออกนั่นแหละเนาะ เดี๋ยว พื้นที่วางไม่พออะไรมันเกินมาฮะ มันโชคดีนะคะพืชพวกนี้คือมันมีหัวใต้ดินมันสามารถงอกใหม่ได้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้เสร็จเรียบร้อยละ แต่ ความเสียหายครั้งนี้ไม่ได้มีแค่บอนสีนะทุกคนเพราะว่าในตู้อบนั้นเราก็ใช้อบนะคะไม้ที่กำลังชำข้อด้วยอันนี้ก็คือมิ้วคอนเฟตตินะทุกคนจะสังเกตเห็นว่ารากกำลังเดินกันเลยนะนี่เห็นไหม รากกำลังเดินดีเลยแต่ว่า ก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้อง อจับเขาใส่กระถางใหม่นะทุกคน ซึ่ง ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่ารากเขาไม่ได้กระทบกระเทือนเนาะรากไม่ได้ขาดนะคะเพียงแค่กระถางมันคว่ำแค่นั้นเองนะทุกคนทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เพิ่มนะคะเพิ่มวัสดุปลูกเข้าไปอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของ หินภูเขาไฟนะคะเพื่อเพิ่มให้วัสดุเนี่ยมันหนักขึ้นนะคะเพราะว่ามีแค่เพอร์ไลท์เนี่ยมันค่อนข้างเบานะคะค่อนข้างเบาแต่ว่าเดี๋ยวก็แก้ไขในลำดับถัดไปนะคะตอนนี้เราต้องรีบอ่าแก้ไขบอนสีก่อนนะคะแล้วก็นำตู้อบมาวางค่ะ เมื่อเราจัดการบอนสีเราแล้วนะคะ เราก็มาล้างตู้กันค่ะทุกคน ก็เปิดบริเวณด้านหน้านะคะ เอาตัวล็อกออก นี่มันรั่วตรงนี้นะทุกคน เราก็จะใช้เทปสีนี่แหละ แปะไปเลยนะ และตอนนี้ เราก็นำตู้อบนะคะ มาตั้งบนโต๊ะนี้เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็นำบอนสีนะคะ ที่เคลียร์หมดทุกต้นแล้วนะคะ กลับมาใส่ที่เดิมแล้ว เติมน้ำแล้วนะคะ นี่เลย หลังจากนี้ก็รอให้น้องๆเขาฟื้นตัวกันนะคะทุกคน ก็หวังว่าจะเติบโตได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าจะได้รับแสงที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ มิลคอนเฟตติก็เปลี่ยน วัสดุปลูกใหม่แล้วนะคะ ปลูกใหม่แล้วเนาะ ก็รอน้องฟื้นตัวหน่อยนะคะ แต่น่าจะฟื้นไวแหละ เพราะว่ารากน้องไม่ได้มีปัญหาเนาะ ก็แค่หลุดออกมาจากกระถางแค่นั้นเองนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือวิธีจัดการกับตู้อบบอนสีนะคะบอนสีที่ถูกถล่มหนักมากนะคะก็ปฏิบัติตามแบบขั้นตอนแบบนี้ได้เลยแล้วก็เป็นวิธีการล้างตู้อบบอนสีนะคะแล้วก็ย้ายที่ตู้อบบอนสีด้วยนะคะก็เล่นซะเหงื่อตกเลยนะคะโอ้โหกินเวลาไปประมาณเกือบครึ่งวันเลยนะคะทุกคนเนี่ยดูสภาพ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดีนะคะถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะคะก็ลองปรับใช้นะคะวิธีแบบที่เราทำไปนะคะเพราะว่าบอนสีนะคะเขาเป็นพืชที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะคะตัดใบออกนะคะเขาก็สามารถแตกหน่อใหม่ขึ้นมาได้ค่ะแต่ว่าถ้าหัวเน่าเนี่ยแหละปัญหาใหญ่กว่านี้นะคะทุกคนอ่ะก็เอาเป็นว่าบอนสีของเรานะคะเมื่อย้ายมาอยู่ที่ใหม่ได้รับแสงที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็อยู่ห่างไกลจากศัตรูพืชสี่ขาแล้วก็หวังว่าจะเจริญเติบโตได้ดีงามนะคะทุกคนโอ้โหวันนี้ค่อนข้างหมดแรงเลยนะคะยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ